ก็ดีนะ เพราะว่าตอนนี้แน่นอนค่ะ หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องของ เอ๊ะ บางออฟฟิศเริ่มมีจำนวนคนลดลงนะ บางออฟฟิศมีความแบบว่ามันอาจจะต้องมีการขอความร่วมมือใดๆบางอย่างเกิดขึ้น เศรษฐกิจมันดูแปลกๆในช่วงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยก็อะอะไรที่ถูกได้ลดได้ก็ลดนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำถามที่คำถามว่า แล้วเวลาคุณผู้ฟังกินกาแฟ สั่งเมนูอะไรกันเหรอคะ ใช่ไหมนอกจากจะมีหนึ่งคำถามถามไปแล้วว่าจังหวัดอื่นอากาศแบบไหนกันเหรอ ก็คง มีคนที่อยู่โคราชบอกว่าตอนเช้า 19 องศาเคือง ดีดีเรายังกรุงเทพยังไปไม่ถึง 19 เลยวันที่เย็นสุดเนาะรู้สึกเราจะไปแตะได้แค่ 21เรายังไปไม่ถึงจุดเลข 19 นะคะ แต่ส่วนเรื่องของกาแฟคุณผู้ฟังบอกว่า ปกติกินอเมริกาโน่คั่วกลางครับ รสชาติกำลังดีไม่เหม็นไหม้กินอเมริกาโน่คั่วกลางแฮะ คั่วกลางมันก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวมากใช่ไหมคะหรือยังไงนะ ก็กินอเมริกาโน่อเมริกาโน่เป็นกาแฟอะไรอเมริกาโน่มันก็คือเอสเปรสโซ่ แล้วก็ top ด้วยน้ำร้อนถูกไหมคะ มันก็คืออเมริกาโน่เนาะ ก็คือเอสเปรสโซ่ก่อน แล้วก็ top น้ำร้อน และเอสเปรสโซ่คืออะไรวะเอสเปรสโซ่ก็จะเป็น กาแฟช็อตใช่ไหมคะ มันเป็นผ่านน้ำร้อนใช่ไหมคะ แบบอัด เข้าไปใช่ไหมคะ อัดแล้วก็น้ำร้อนผ่านมาแล้วก็จะแบบ มีหนึ่งช็อตหรือสองช็อตมันก็ดูที่ความเข้มข้นและปริมาณที่จะกิน แล้วก็ เอาน้ำ top ไปบนนั้นใช่ไหมมันก็จะเข้มกว่าใช่ไหม ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยมันจะเข้มเข้มบางคนก็แบบไม่ชอบ จะรู้สึกว่า โอ้ย ไม่ไหวขมเกิน หรือบางคนเจอแบบอมเปรี้ยวก็แล้วแต่ความชอบของคน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่กิน อเมริกาโน่ เขาทายว่า อันนี้ตรงหรือเปล่าไม่รู้นะอ้อมก็อ่านไปเรื่อยเปื่อย คนที่สั่งอเมริกาโน่บางตำราว่าไว้ว่าคุณเป็นคนอีโก้สูงมาก อัตตาสุดๆ จริงเหรอวะ คิดว่าตัวเองมีดีกว่าคนอื่น บ้าบอ แค่กินอเมริกาโน่เราจะเหนือกว่าคนอื่นเลยเหรอ ไม่ยอมอ่อนโอนตามอะไรง่าย ๆ โดยเฉพาะกับคนสนิท ข้อดีของคนที่ดื่มอเมริกาโน่ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขานะ คือไม่เปลืองน้ำตาล <laughs> จริงๆ แล้วเขาทายนิสัยว่าข้อดีของคนที่ทานอเมริกาโน่เขาบอกว่า มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและครอบครัว มีความสามารถในการประกอบอาชีพทำมาหากินเก่ง อัธยาศัยดี รับผิดชอบต่อครอบครัวสูง ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่อวดร่ำอวดรวยรักธรรมชาติ ไม่เติมน้ำตาลไง <laughs> ก็เลยไม่ฟุ่มเฟือยอย่างนี้ป่ะ ไม่ใส่นม <laughs> อย่างเงี้ยหรอก็เลยไม่ต้องใช้อย่างอื่นผสม กาแฟล้วน <laughs> อย่างนี้เปล่า อันนี้ไม่รู้ว่าตรงกับคุณผู้ฟังหรือเปล่าที่ เป็นคนดื่มอเมริกาโน่ คุณเป็นคนนิสัยแบบนี้หรือเปล่า อ้อมก็ไม่รู้หรอกนะ อันนี้เขาก็มีตำราทำนาย มันก็ไม่ใช่ตำราแบบทางการหรอก เขาก็คง สุ่มๆมานะคะ ในขณะที่ถ้ามีคนบอกว่าลาเต้คั่วกลางหวานศูนย์ พูดแล้วอยาก work from home อะไรแวะ feel ไม่ได้ ต้องจิบ อ๋อหมายถึงว่าพูดแล้วก็อยากทาน work from home เนี่ยมันทำนะ feel มันไม่ได้ต้องไปจิบที่ออฟฟิศเท่านั้นอ๋ออันนี้บรรยากาศพาไปลาเต้นี่มันต้องประกอบไปด้วยอะไรนะคุณผู้ฟังลาเต้ก็ต้องมีกาแฟเราพูดถึงกาแฟมันก็ต้องมีกาแฟก่อน base ต้องการกาแฟก่อนลาเต้คือนมใช่ไหมลาเต้ก็คือเอสเปรสโซ่ แล้วก็นมแล้วก็ฟองนมใช่ไหมคะถ้าเย็นก็ใส่น้ำแข็งถ้าไม่เย็นก็เฉยๆถูกไหม แล้วถ้าคนกินลาเต้คุณเป็นคนแบบไหนฮันแน่ลาเต้เขาบอกว่าเป็นคนแบบไหนวะ คุณเป็นคนละเอียดอ่อนอ่อนไหวง่ายใส่ใจความรู้สึกผู้อื่นชอบแต่งตัวมีความทันสมัยพิถีพิถันในการแต่งตัวเป็นที่สุด มีรสนิยมสูง คนกลุ่มนี้มักจะมีเสน่ห์ แต่ก็ชอบเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะที่สำคัญคือโปรยเสน่ห์เก่งว้า พูดจาหวานหูสุภาพคารมเป็นต่อฮันแน่แน่ แหมไม่หวานนะตัวกาแฟเนี่ยไม่ได้หวานใช่ไหม แต่คำพูดเราจะหวานแทนกาแฟเงี้ยเหรอเราก็เลยกินแบบว่าเอสเปรสโซ่หน่อย top นมไปแล้วก็ฟองนมไปเงี้ยเหรออันแน่ก็แล้วแต่ เรื่อยเปื่อยอะคุณผู้ฟังอ้อมก็เอามาอ่านในจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะเขาก็เขียนเอาไว้ว่าทายนิสัยจากกาแฟแก้วโปรดนะคะเอามาจาก ของกาแฟยี่ห้อหนึ่งนะขอยืมเขามาอ่านหน่อย
EFM DJ Playlist.
ตรงไหมอ่ะดีเจอ้อมค่ะ